มาสวนลุงโต ดีปรี มาเก็บดีปรี ดกมากอืม โอ้ย
เฮ้ยพี่เป็ดไปไหนข้าไปทำหัวแล้วมั้งเนี่ย
เอ๊ะ <laughs> แหละแกให้แกไปสำรวจ สำรวจสวน เดี๋ยวนี้เราจะไปตาก ใส่แกง ใส่แกงแล้วก็เป็นยาเป็นสมุนไพรได้ตรงนี้ พี่โตแกปลูกเอาไว้ดู
น้ำเปล่า
ปะเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เยอะเยอะ
เดี๋ยวผมจะย้าย
เฮ้ย แม่มีเป็ดเลย จ้อ จ้อ
อะไร
ปลาไม่รู้เป็ดครับ
โอ้ตอนนี้ เอาไปเอาไหวเลยเละ
ไม่มาดูว่าจะซื้อขายยังไง
ตัวแค่ร้อยห้าสิบมันจะเรียกว่าไอ้บอก
ตัวว่าขายว่า
มีร้อยห้าสิบตัว
เป็ดพี่โต แกประกาศขายเป็ด โอ้ยเหม็นขี้เป็ด นี่มีแฟง แฟงแฟง ฟักแฟงแตงกวา อันนี้ watercress เอาไปชุบแป้งทอด เนี่ยอร่อย คนมาซื้อเป็ด ซื้อเป็ด โอ้ย โอ้ย มีอะไรบ้าง ช่อกะเพรา เก็บช่อกะเพราไป นี่นี่กะเพราแดง เอาไปโรย กะเพราขาวกับกะเพราแดง กระเพรากระเพรา อุ้ยพริกขี้หนู แต่มันไม่มีเม็ด อันนี้สวน สวนกะเพรา หอมมาก โอ้ย
เอามะม่วงมาปุ๊บก็เลยปล่อย
โอ้นี่มันอะไรเยอะแยะเนี่ย
มะขามเทศ
อ่าจริงจริง
ผักกูด ผักกูด
ไม่พูดเหมือนไม่เคยอยู่สวน
อ่าไม่เคยก็เคยอยู่แต่ไม่เคยเห็น
อะไร
นี่เอาไปใส่ แกง ต้มโคล้งไปย่างได้ ยอดมะขาม อุ้ย อะไรเนี่ย ตำส้มตำ น้องเป็ด น้องเป็ด คนก็มาซื้อเป็ด นี่อันนี้ไม้ ไม้ประดับ อืมเหม็นขี้เป็ด อืม สวนมัน เอ้ย ไม่ใช่มัน อ๋อ มันสำปะหลังสิ มันสำปะหลัง
อ๋อนี่ไงกล้วยหอม
ไหนอะอ๋อ แกเพิ่งตัดไป เหลืออีกหนึ่งเครือ ต้นหอม อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง ว้ายมะตูม มะตูมตัดยอดทิ้งซะแล้ว มะเติมมะเติม กลิ่นแรง ลุงโตไปขายเป็ดใช่ไหมลุงโต หน่อไม้ฝรั่ง โอ้ยเอ๊ะไม่ใช่ ไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่ง นี่ เว้ย เสาวรส เสาวรส นี่ดอกอะไรสวยจัง เราก็มาเก็บตรงนี้ต่อ เอาไปตากแห้ง ดีปีไปตากแห้ง ช่วงนี้
โอ้ยเกือบลืมตกใจเลย
<laughs>
นะ
พักกี่เดือนก็
ไม่รู้ใครเลยเกือบลืมตกใจ
ปลูกปลูกปลูกได้สองปีแล้วมั้ง
อย่าลืมไก่ให้ จอย
อืม อันนี้ชะพูชะพู ชะพูชะพู เก็บใบหม่อน เก็บใบหม่อนไปต้มน้ำ เฮ้ย เก็บใบหม่อนไปต้มน้ำ ทำเป็นใบชาก็ได้ ชาใบหม่อน อืม อืม ตอนนี้ ทำพริกหวาน น้ำปลาพริกอร่อย อุ้ย ใบชะพู ไปทำเมี่ยง
เอาละพี่
ทำเมี่ยง ทำเมี่ยง ใส่แกงก็ได้ อร่อย อ้าว ซื้อเป็ดไปแล้วเหรอ คนซื้อเป็ด
แม่งจะน้ำมือ ไอ้ที่ไอ้ที่
อืม กล้วยไม้ กล้วยไม้ ก็ไปทำอะไรอะคะ
ทำด้ามไอ้นั่นไงที่ซื้อมา ที่ถางหญ้า
อ๋อ ชวนชม ชวนชิม
อ้อยขาดไหน
พริกขี้หนู ไม่เก็บเดี๋ยวมันจะร่วง เพราะมันแดงแล้ว มันแดงแล้ว อุ้ย เจอแล้ว เจอยอดแล้ว มะตูม กินกับลาบ จิ้มน้ำพริกอร่อย อืม ไม่รู้ดอกอะไร สวยจัง โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็จบ
ที่บ้านก็มีอยู่แต่ที่ก้อน เอาไม่ได้ เดี๋ยว